สวัสดีนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่หานี่ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะนี่จ้า เก้าสิบแปด นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่อง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกสี่ สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่จ้าพี่อ่ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ขาเนาะได้ไม่ต้องเสียเวลานะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นสร้อยนะคะพี่สร้อยนะคะสวยมากเลยค่ะพี่หัวเป็นช้างแบบนี้นะคะพี่หัวเป็นช้างแบบนี้เป็นรูปหัวช้างแบบนี้นะคะพี่เม็ดใหญ่นะคะพี่เขาเรียกอะไรพี่เป็นงาอัดเม็ดนะคะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่เป็นงาอัดเม็ดเนาะแต่ใส่แล้วสวยเหมือนกันพี่เป็นเม็ดทองเลเซอร์แบบนี้นะคะพี่หาไม่ลอกนะคะพี่ใส่ไปแล้วไม่ลอกนะสีจะค่อยๆซีดลงนะคะพี่ไม่ลอกไม่ดำนะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะความยาวนะคะพี่สวมหัวได้เลยเดี๋ยวนัทจะวัดขนาดให้อีกทีนะคะนี่จ้ะพี่ ตรงขั้วนะคะพี่สามารถนี่นะคะหมุนได้แบบนี้เลยนะคะพี่หมุนได้แบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่นี่สวยๆงามๆเลยนะคะพี่สามารถขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ท่านใดที่แบบชอบแบบคล้ายๆสร้อยแบบนี้นะคะพี่ชอบสร้อยแบบนี้นะนี่จ้ะนี่จ้ะเป็นแบบนี้นะคะพี่สวยงามแบบนี้เป็นงาอัดเม็ดนะคะพี่กล้องสดนะคะพี่สียังไงในกล้องก็แบบนั้นเลยกล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนเลยค่ะพี่นะคะความยาวนะคะพี่นัดวัดให้อีกทีนะพี่ขาความยาวนะคะพี่อยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ยี่สิบหกนิ้วนะคะพี่ยี่สิบหกนิ้วนะคะนี่จ้ะสามารถใส่พระได้ถึงสามองค์นะจ๊ะพี่นี่จ้ะหนึ่งสองแล้วก็สามองค์กับตรงนี้องค์นึงนะจ๊ะพี่ตรงนี้จะมีให้ใส่หนึ่งองค์นะหนึ่งสองสามองค์นะคะพี่ตัวเม็ดทองเลเซอร์นะคะพี่จะค่อยๆซีดไปเนาะจะไม่หมองคล้ำดำแน่นอนเลยจ้ะพี่หนึ่งเส้นนะคะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะคะพี่ลดได้นิดเดียวนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย ลดได้นิดเดียวนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยพี่กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลยต่อมานะคะพี่มาชมพระเครื่องนะคะมาชมพระเครื่องนะจ๊ะจ้ะมาชมพระเครื่องนะคะพี่เป็นท้าวเวสค่ะพี่ค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่นี่จ้ะอ่าเป็นเนื้อออกสำริดนะพี่เนาะนี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่จ้ะนี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่องค์ท้าวเวสองค์นี้นะคะพี่หานี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะสำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาทต่อมานะคะพี่มาชมอัปสรจ้ะพี่จ๋านะอัปสรนะพี่เนาะนี่ เป็นแบบนี้ กู่ทาราวดีนะพี่เนาะ เป็นของเก่า นัดได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่ เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เก้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่ นี่ เป็นของเก่านะคะ นัดได้มาแบบนี้เลย นี่ เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่ เก้าร้อย เช่นกันนะคะพี่ขา เก้าร้อย เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่ มาชมกริดนะคะพี่ กริดนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ จ้ะ ด้ามกริดนี่นะจ๊ะพี่ ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นงาช้างนะคะพี่ เป็นงาช้าง กริดนี่สวยมากเลยนะคะพี่ เป็นของเก่าแบบนี้เลย ตรงด้ามตรงนี้เป็นงาช้างนะคะพี่ นี่จ้ะ กริดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่จ้ะ มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้ ที่พี่เห็นอย่างนี้เลย และใช้กล้องสดนะคะพี่ ตรงปกแน่นอนเลย เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ชิ้นนี้นะคะพี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย เท่าสร้อยนะคะพี่ค่ะ ต่อมานะคะ ชมหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ อ่า เป็นอย่างนี้พี่ ติดรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยพี่ นครสวรรค์ ปีห้าเก้านะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ จะให้พี่ชมใกล้ๆนะคะ องค์พระสวยมากเลยค่ะพี่ อยู่ในถุงฟิล์มอยู่เลยนะคะ เก็บไว้อย่างดีเลย เดี๋ยวนัดตัดออกดีกว่าเนาะ พี่ได้ชมชัดจ้ะพี่ องค์พระนะคะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ กล่องนี่นัดได้เหมามาแบบนี้นะจ๊ะพี่ ติดรางวัลมาแบบนี้ มีใบมาแบบนี้นะคะ ขอที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่ เก้าร้อย บาท จะส่งไปทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ โอนเงินสดนัดส่งให้พี่ฟรีนะจ๊ะ จ้ะ ร้านนัดนะคะพี่ โอนเงินสดส่งฟรีนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ มาชมหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรองค์นี้สวยมากพี่ ใช่พี่ชมใกล้ๆนะ นี่จ้ะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ จ้ะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย พี่นี่กล่องเขาสวยมากเลยค่ะพี่ นี่รุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะคะพี่ เป็นกล่องหนังอย่างดีเลยนะคะ เป็นกล่องหนังอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ ให้ชมองค์พระใกล้ๆนะคะ กล้องสดนะคะพี่ตรงปกแน่นอนเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใต้ฐานนะคะพี่มี number นะ เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม นะคะพี่ เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสาม กล่องนี้นะคะ จมูกสวยมากเลยพี่ กล่องนี้นะคะ เก้าร้อย เช่นกันนะคะพี่ เก้าร้อย เช่นกัน เราจะไปกันช้าๆนะคะพี่นะ ชมกันเรื่อยๆเนาะ ต่อมานะคะ มาชมพระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยกันนะคะพี่ องค์ละหกร้อยนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ค่ะ ชมโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะจ๊ะ จ้ะ ชมองค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่เป็นนี่จ้า เหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ เหรียญนี้จำไม่ผิดนะคะพี่เยือนอินเดียนะคะพี่ เยือนอินเดียนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ กล้องสดนะคะ พี่นะใช้กล้องสดนะ ตรงปกแน่นอนเลย พี่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นี่นะจ๊ะพี่หกร้อยนะคะค่ะเหรียญที่หนึ่งหกร้อยนะคะพระหกร้อยนะคะ พี่ราคาหกร้อยสามารถจับคู่ได้ ต่อมาเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่หลวงพ่อกลวยนะคะนี่จ้ะจับคู่แล้วจะเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะพี่ จ้ะ เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะหกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยนะคะค่าจะส่งไปทางห้าสิบบาทต่อมาชมหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ นี่จ้า เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ จ้ะพี่เหรียญนี้สวยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยเช่นกันนะคะค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่เหรียญกระไหล่ทองนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ นี่จ้ะปีหนึ่งแปดนะคะ ค่ะ เหรียญนี้นะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่ชมหนุมาน หนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่หนุมานจับหลักนะคะพี่ หนุมานจับเข่าพูดผิดจ้ะพี่จ๋าขออภัยนะคะพูดผิดนะจ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นของเก่าเดิมๆเลยนะคะนัดได้มาแบบนี้เลยนะคะหนุมานนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะค่ะ ต่อมานะคะอันนี้ไม่ทราบที่อ่ะพี่ หลวงพ่อเนียมหรือเปล่าไม่ทราบที่ไม่แน่ใจเลยนะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะถ้านัดพูดผิดยังไงนะคะพี่นี่ ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นพระปิดตา พระปิดตานะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะหกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อออกแบบหนึ่งนะปิดตานะคะพี่องค์ที่สองนะพี่นะเป็นเนื้อออกสำริดนะคะพี่นี่ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพี่ ค่ะหกร้อยเช่นกันนะคะองค์ที่หนึ่งอันนี้องค์ที่สองนะคะถ้าพี่ท่านใดปิดนะช่วยบอกนัดหน่อยนะคะองค์ที่สองนะพี่นะ ต่อมานะคะชมหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นัดได้มาแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะ หลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะหกร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ ค่ะพี่เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ลักเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะหกร้อยบาทนะคะ ค่ะต่อมานะคะพี่เป็นหมากทุยนะคะพี่นี่ หมากทุยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะต่อมาพี่มาชมหลวงพ่อแก้วนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะพี่นี่เป็นของเก่า ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะตรงนี้นะมาพร้อมกล่องจะมีกล่องมาแบบนี้นะจ๊ะพี่มาพร้อมกล่องเขาแบบนี้เลยนะคะพี่ ค่ะหกร้อยนะคะพี่ค่ะหกร้อยนะคะ ค่ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชม หลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงิน อี พี นี้มีหลายองค์อยู่นะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งนะคะพี่องค์นี้นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์คิด พิมพ์นิยมพี่ พิมพ์นิยมนะพอดีว่าพระเก่ามากเลยค่ะพี่ ก็เลยดูผิดพลาดไปนะคะพี่องค์นี้พิมพ์นิยมนะคะพี่ค่ะ ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยค่ะพี่สวยงามมากเลยนะคะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะต่อมาองค์ที่สองนะคะพี่ องค์ที่สอง นิยมเช่นกันนะคะพี่องค์นี้ก็นิยมเช่นกัน ผิวออกเขียวๆอมเหลืองเลยค่ะพี่แบบนี้เลย นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะ ค่ะองค์นี้นะคะหกร้อยเช่นกันนะคะพี่หกร้อยเช่นกันค่ะพี่ต่อมานะคะชมนี่ค่ะพี่อันนี้นั้นไม่ทราบที่อะค่ะพี่ ไม่ทราบที่เลยต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะข้างหลังมีรอยจานแบบนี้จ้ะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะต่อมานะคะนี่จ้ะพี่ อะไรนะพี่หมากเป้งเหรอคะพี่ใช่ไหมเป็นเครื่องเครื่องรางของทนสิทธิ์ใช่ไหมพี่ใช่ไหม ไม่แน่ใจเลยนะคะนี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้เนื้อออกสำริดนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะหกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่ นางพญา อันนี้พิมพ์เขาโค้งนะคะ ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ถ้านัดพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะจ้ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ค่ะ องค์ที่สองนะคะพี่ องค์ที่สอง จ้ะ เม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลย นะคะพี่ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่ ชมเหรียญ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ เหรียญนโมตาบอดนะพี่นะ เป็นเหรียญลมดำนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะ หกร้อยบาท ต่อมานะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อทารุ่นแรกหรือเปล่าพี่ นั้นไม่แน่ใจนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะพี่ ค่ะ หกร้อยบาท พระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะ พี่สามารถจับคู่ได้นะคะ จะเหลือ หนึ่งพัน บาท ค่าจัดส่งปลายทางเหลือ ห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ หกร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยจ้ะพี่ อันนี้นัดไม่ทราบที่นะคะ นี่ เป็นเสือโหนะพี่นะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะพี่ เก่าๆแบบนี้เลย มีรอยจานแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ นี่ค่ะ หกร้อยนะคะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะพี่นะขอดูก่อน โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะ พี่หมดลงแล้วนะ เรามาเริ่มที่องค์ละเจ็ดร้อยกันนะจ๊ะพี่ ไปจ้ะพี่ ไปนะ สูบได้จริงนะคะพี่ เป็นหัวมังกรนะคะ มีพลอยแดงและพลอยเขียวแบบนี้เลยนะคะ เป็นไปสามารถสูบได้จริงนะคะพี่ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้พี่ไปสูบนะคะ หมายถึงว่าไปตั้งโชว์ในบ้านก็สวยงามดีค่ะ ในตู้เล็กๆ เป็นของเก็บที่ระลึกนะคะ สวยงามค่ะ หก เจ็ดร้อยค่ะพี่ เจ็ดร้อย ขออภัยนะคะ จะไปเร็วแล้วจะหลงลืม เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ต่อมานะคะ นี่ค่ะพี่ เหรียญ เหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญนี้สวยมากเลยค่ะพี่ นี่ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ พี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาท ต่อมานะคะ เอ่อ จอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะ จอบหลวงพ่อเงิน นะคะ เป็นของเก่านะ ได้มาแบบนี้เลย เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ เจ็ดร้อยเช่นกันนะคะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะ นี่ค่ะพี่ เสือกวักนะคะพี่ เป็นเสือตัวเล็กนะคะ นี่ เสือกวักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นปลายเขี้ยวเสือนะคะพี่ เป็นของเก่านะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะต่อมานะคะพี่อ่านี่จ้ะเป็นกลาตาเดียวแกะเป็นราหูอมจันทร์นะคะหลวงพ่อน้อยนะคะพี่นี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะค่ะกลาตาเดียวเจ็ดร้อยบาทนะคะต่อมานะคะนี่ค่ะพี่เจ้าสัวนะคะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะขึ้นคอได้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่วัดกลางบางแก้วเนาะพี่แบบนี้นะคะจ้ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทอีกเหรียญหนึ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะต้องขออภัยด้วยเลี่ยมมาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะต่อมานะคะนี่ค่ะพี่เมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แบบนี้เลยมีรอยจานตรงนี้นะคะพี่ตรงนี้จะมีรอยจานที่พี่เห็นเลยเจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะค่ะต่อมานะคะพี่จะไปที่ชิ้นละชิ้นละนี่อ่ะเหลือหนึ่งชิ้นนะคะเจ็ดร้อยบาทเป็นใบเสมาพระพุทธชินราชนะคะพี่เนื้อชินเงินนะนี่หลังลายผ้าแบบนี้นะคะนี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะต่อไปจะไปที่องค์ละเก้าร้อยนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่ศุกร์นะคะนี่ค่ะล็อกเก็ตหลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองนะคะพี่เก่ามากเลยมีประหลอดวิ่งเต็มภาพเลยนะคะพี่ข้างในเป็นเลี่ยมเงินและเลี่ยมพลาสติกมาอีกทีหนึ่งนะพี่นะเก่ามากอะพี่อืมเก่าจริงๆนะคะพี่ค่ะชิ้นนี้นะนี่มีประหลอดเต็มภาพเลยนะคะพี่หลวงปู่ศุกร์นะคะพี่เก้าร้อยบาทพี่ไปใส่ห่วงตรงนี้นะขึ้นคอได้เลยเก้าร้อยบาทนะคะชิ้นนี้เก้าร้อยบาทต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้าองค์นี้สวยมากเลยพี่เจ้าของเดิมเขาแกะทองออกขอบขอบเนี่ยค่ะพี่จะมีรอยที่เขาแกะทองออกนะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่วัดช้างให้นะข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะค่ะเก้าร้อยบาทต่อมานะคะพี่ชิ้นละเก้าร้อยเนาะพี่เนาะแป๊บหนึ่งนะนี่ค่ะพระร่วงค่ะพี่พระร่วงนะคะองค์นี้นะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะนี่สวยงามมากเลยค่ะเป็นสนิมแดงนะคะพี่พระร่วงสนิมแดงนะคะค่ะนี่ค่ะ ค่ะพี่ สนิมแดง ขาวๆนี่เขาเรียกอะไรพี่เหมือนไขวัวเหรอพี่เหรออย่างนี้เลย นี่จ้ะพี่องค์นี้สวยมากเลยนะคะเก้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ขาเก้าร้อยนะองค์นี้เก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะค่ะต่อมานะคะ เป็นนี่จ้ะพี่ งาแกะนะคะพี่ งาแกะเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นงาแกะหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะ พี่เห็นรอยจานไหมนี่จะแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็น ประคตค่ะพี่ประคตคาดเอว หลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ ใช่นี่แบบนี้เลยมีความยาวมากนะคะพี่สามารถคาดเอวได้เลยนะคะแล้วก็มีตรงนี้ค่ะใส่อย่างนี้นะคะพี่นี่ สวยงามแบบนี้นะคะพร้อมตะกรุดนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่สำหรับประคตคาดเอวนะคะ เก้าร้อยบาทนะคะพี่ชิ้นนี้เก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่จะไปองค์ละ สมเด็จก่อนพี่สมเด็จ พร้อมสร้อยนะคะพี่ยกชุดแบบนี้เลยใส่ขึ้นคอได้เลยข้างหลังเป็นลายมังกรนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ นี่องค์นี้นะ ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่พร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะคะไปยกชุดเลยอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ายกชุดไปเลยนะคะพี่ค่ะต่อมานะคะ นี่จ้ะพี่เป็นตะกรุด หลวงพ่อจงนะคะพี่ ตะกรุดลูกตะกร้อนะคะพี่นี่เป็นลูกตะกร้อแบบนี้ ตะกรุดคล้องคอได้เลยนะคะพี่ สามารถคล้องคอได้เลยเป็นสร้อยตะกรุดแบบนี้นะคะพี่มีตะกรุดด้วยกันถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกนะคะพี่คล้องคอได้แน่นอนนะคะสำหรับพระอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่ นี่จ้ะยกชุดนี้นะคะพี่อยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะเก้าร้อยบาทเช่นกันต่อมานะคะพี่มาชมอีกสองรายการสามรายการนะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ สวยมากเลยค่ะพี่ค่ะองค์นี้สวย นี่ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตเขย่า เขย่าเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่กิ่งจปรนะคะพี่วัดบวรนะคะพี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยฐานเป็นแบบนี้ พระกิ่งองค์นี้นะคะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย จ้าต่อมานะคะพี่หานี่ สมเด็จวัดระฆังนะคะ ลงทองมาแบบนี้เลยสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่สำหรับองค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย องค์สุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ เป็นหนุมานนะคะพี่ขาหนุมาน หนุมานจับเข่าเป็นเนื้องานะคะพี่หลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่ขานี่หนุมานจับเข่า นี่สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ไม่ได้หาง่ายๆนะคะพี่ราคานะคะ สามพันห้าร้อย นะคะสำหรับหนุมานองค์นี้ สามพันห้าร้อย ใต้ฐานมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ สามพันห้าร้อย สำหรับ อี พี นี้นะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือนะคะกดติดตามให้นัทหน่อยนะคะพี่เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาที่แม่ค้าทำคลิปลงไปนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะคะนัดลดให้ได้นัดลดให้นะจ๊ะพี่สวัสดีค่ะ